มีใครอีกไหม
ยังมีเราอีกคนหนึ่ง
ใครวะ สันตุน
รับในเก้า
ดูเลย
เดี๋ยวไปดูให้พี่ ไอ้น้องเมื่อกี้เสียงเองเหรอครับ
เมื่อกี้เสียงผมเองครับ
เสียงมึงแก่มากนะเมื่อกี้ เสียงมันไม่เหมือนไม่ใช่หน้ามึงเลยเมื่อกี้
พอแก่เข้า
อ๋อ
ตอนนี้ออกแล้ว
ช่วงพอแก่เข้าพอดี
ถูกต้องอันนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่เหรอครับ
กำลังมีการประลองฝีมือกันอยู่ครับ
การประลองเหรอ
ครับผม
ไม่เหมือนการประลองเลยนะ
เอานี่กำลังดูเดือดเลย
แนะนำให้ผมหน่อยได้ไหมว่ามีราคาไหนบ้าง
อ๋อตอนนี้เด็กเราเพิ่งลงมาจากดอยเลยใหม่ๆสดๆเลยเนี่ย
ลงจากดอย
ครับผมเด็กใหม่เลย
ดอยหมึง
ถ้าดอยมึงมันจะดึงแล้วเจ็บนะครับ
ดอยอะไรเล่า
ที่นี่เขาเล่นกันอย่างนี้ได้เลยเหรอ
เขาเล่นได้เลย
โอ้แต่ก็ขอมุกหนึ่งเลยตอนนี้โควิดไม่น่ากลัวแล้ว
มุกอะไร ทำไมอ่ะ
อีฉัดน่ากลัวกว่าเพราะมันกำลังจะโคป่วย
ทำไม
ขอบคุณมากแต่นึกมาตั้งนานแล้วไม่กล้าเล่น
โคป่วยเหรอโคป่วยก็โค
ครับ เอ้ย
แนะนำหน่อยสิ
นี่เลยครับคนนี้เลยฮะ นี่ คนนี้เลยฮะ
ไหนคนไหน
นี่เลยคนนี้
จับยืนด้วยจับยืนด้วยผมจะได้รู้ว่าเบอร์อะไร
อ่ะนี่อีหนูเชิญตัวลูกเผื่อแขกเขาสนใจนี่คนนี้ครับ800
ตัว 800เหรอ
โอ้ยเหี้ยนี่แพงจังวะ
ครับผม
ชิบหาย
800
800 ครับ
อนุจรี800
อันนี้800นี่ถือว่ามีลูกแล้วยัง
อันนี้ไม่มีลูกฮะ
ไม่มีลูก
แต่มีผัว100 กว่าคน
โอ้โหเยี่ยไม่เป็นก๊อฟ
เดินไปไหนสบายเลยคนทักเลย
ทักว่า
อีร้อยคน
อ๋อ100 คนผัว100 คน
ครับครับผม
ขอดูคนต่อไป
นี่คนนี้ นี่ฮะคนนี้ฮะ
เฮ้ยคนนี้ตัวเล็กดี
1,500 ครับผม
1,500 ค้างคืนชั่วคราว
อ่ะชั่วคราวครับคนนี้
อ๋อชั่วคราว 1,500
น้องเขาเพิ่งทำงาน
เพิ่งทำงานเหรอ
ครับผม
อ๋อ
รอบที่11นั่งลง นี่ครับ
โอ้โห อีชิบหายนี่ต้องสแกนบัตรซะมั้งเนี่ย
คนนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปของร้านเลย
ตัวท็อปร้านเลยเหรอ
ครับ 62,000
62,000
ครับผม
62,000นี่เราคิด rate ยังไงชั่วคราวค้างคืน
อันนี้จ่ายเป็นเงินต่างประเทศ
เฮ้ยสงสัยเงินดอลลาร์
เงินรูปีฮะ
รูปี
ประมาณ6 บาทได้คนนี้
ทอง6 บาท
เงินนี่แหละ
60,000 แน่62,000นี่รับจ้างดีดบ้านด้วยป่ะ
เฮ้ย นี่ไม่ใช่กรรมกร โน่นฮะเห็นไหมเห็นชุดว่ายน้ำไหม
ขอตัวหนึ่งตัวนั้นเลย
เห็นไหมครับนี่ หลบไปเขาเห็นแล้วหลบไป เฮีย
โอ้บอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวบอกราคาก่อนบอกราคาก่อน
นี่
อยากรู้ราคาคนนี้จริงๆแล้วผมไม่อยากปล่อยนะ
ทำไมอะครับ
จริงๆแล้วผมไม่อยากปล่อยเพราะคนนี้คือทีเด็ดของร้านเลย
เออ
แขกเราเนี่ยเวลาเข้ามาเที่ยวน้องเขาเนี่ยต้องกลับมาอีกรอบ
เพราะว่าติดใจ
กลับมาด่าอีเหี้ยขโมยตังค์ลูกค้า
อีนี่เขารับเฉพาะม.33นะ เขาเข้าโครงการ
เอาผมอย
ไอ้ที่ผายเอาสมอยิงมึงหรือยังเนี่ยมึงเข้ามาเนี่ย
ากจะรู้ว่าราคาเท่าไหร่ครับ
คนนี้เหรอครับ
ครับผม
150ไปจัดไป
150อันนั้นนี่รวมกระโปรงด้วยไหมครับ
เฮ้ยที่นี่เล่นกระโปรงได้ด้วยเหรอครับ
ลูกโป่งลูกโป่ง
อ๋อลูกโป่ง
ครับผมเขาใหญ่เหลือเกิน
เฮ้ย ไปรวม
อันนี้นี่คนนี้เลย
ถ้าคุณ
คนนี้ผมโดนใจคนนี้เดินเข้ามานี่ผมถูกใจคนนี้มาก
ผมบอกเลย ถ้าคุณอยากได้คนนี้คุณจะสมปรารถนาทุกอย่าง
ครับ ครับผม
รูดไข่สไลด์ดากมีครบ เชื่อเฮียเฮียเที่ยวมาแล้ว โอ้ยเวนลิ้นยาวเจ้า
โอ้โห คนนี้เท่าไหร่ครับคนนี้เท่าไหร่
คนนี้แหละครับ60
แล้วแต่จะทำบุญค่ะ
ให้เขาพูดสิ
ก็หนู
จะไปแย่งเขาพูดทำไมล่ะ
หนู present หน้าพี่เดี๋ยวหนูแจกไม้บุญ
แจกไพ่อะไร
ถ้าพี่เสียเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ
แล้วผมทำอะไรได้บ้างผมทำอะไรได้บ้าง
พี่จะทำอะไรอ่ะ
ก็ อย่างเริ่มขึ้นมาทีแรกเสร็จปุ๊บพอเข้าไปในห้องเสร็จปุ๊บหนูจะทำอะไรก่อน
ฮะ หนูก็ต้องให้พี่เปลี่ยนผ้าก่อน
เปลี่ยนผ้าก่อน
ผัดผ้าไง
พอผัดผ้าเสร็จปุ๊บ
อาบน้ำเสร็จหนูก็ฟอกก็ปู
ค่ะ
นุ่งผ้าสีชมพู
สีขาวโรงแรมสีขาว
โรงแรมหนูสีชมพูเมืองนี้
โรงแรมไหนอ่ะ
ฮะ
อ๋อโรงแรมนี้สีชมพูเหรออ่ะนุ่งผ้าเสร็จปุ๊บ
สีชมพู นุ่งผ้าเสร็จปุ๊บลงอ่างอาบน้ำอาบท่าเสร็จขึ้นมาเดินจะถึงเตียง หนูนอนรออยู่จะถึงเตียงก็ถึงเตียงไง
แล้วพี่ก็
ลื่นล้มเป็นอัมพฤกษ์
อีเวน
เดิน
แช่งลูกค้าแต่มีข้อแม้อย่างเดียว
ข้อแม้อะไรครับ
คนนี้ถ้าได้เขาแล้วต้องมีข้อแม้อย่างเดียว
ข้อแม้อะไรครับ
ตอนที่คุณได้เขาอ่ะพอคุณเสร็จแล้วต้องให้เขาได้คุณมั่ง สลับกัน
ไอ้จิ๊บหายกูไม่ได้สองซิมนะ โอ้ปากเคี้ยจังเลยเนี่ย
โอ้โหขอบคุณที่ชม
ผมจะเข้ามาประลองฝีมือครับ
เจ้านามว่าอะไร
ก็หม่อมฉันในนามของรัตติการพระเจ้าค่ะ
ชื่อรัตติการอย่างนั้นนะเลย
พระเจ้าค่ะ ก็หม่อมฉันขอมาประลองฝีมือพระเจ้าค่ะ
นรังสรรค์
พระเจ้าค่ะ
ประลองกับรัตติการหน่อยสิลูก
รับด้วยเกล้าเสด็จพ่อ
ชายแปลกหน้าชื่อวรัตติการขอประลองฝีมือ
รัตติการหนักนิดเบาหน่อยอภัยให้ข้าด้วย
ตอนนี้ยืนหนึ่งก็คือนารังสรรค์ นารังสรรค์เป็นฝ่ายพ่ายแพ้รัตติการ
หยุด เก่งมากรัตติการ ในเมืองนี้ มีตำแหน่งที่ว่างมากมาย
พระเจ้าค่ะ
เจ้าอยากได้ตำแหน่งอะไร
ก็หม่อมฉันอยากเป็นเจ้าพระเจ้าค่ะ
อยากเป็นเจ้า
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์คาแชคานคาแชคานถลกหนังมันออกมาให้หมดถลกหนังมันออกมาให้หมดมันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
มึงร้องทำเหี้ยอะไร
อ้าว เงียบกริบเลยคันนี้
มึงร้องทำไม
อันนี้เพลงชาติของเมืองนี้เหรอ
เอาเป็นเพลงประจำชาติของเมืองนี้
อ๋อ
เมื่อก่อนทายาทเขาเป็นเมาคี
ก็หม่อมฉันล้อเล่นพระเจ้าค่ะ
นั่งลงได้ ข้าจะไม่ถือโทษเอาความถือว่าเจ้าล้อเล่น เก่งมาก ที่มีชัยชนะในครั้งนี้ ข้าจะแต่งตั้งให้เจ้าเป็นราชครูก็แล้วกัน
พระเจ้าค่ะ
ก่อนอื่น เจ้าต้องทำความรู้จักบุคคลสำคัญในสถานที่นี้ก่อน นี่คือ สิงหานุวัตร ที่เกิดจากสายเลือดเนา กฤษดา มเหสีฝ่ายซ้ายสิโรชินี บุคคลที่เจ้าชนะเมื่อสักครู่นี้ คือณรังสรรค์ สายเลือดเรากฤษดา
พระเจ้าค่ะ
กับมเหสีควายขวา นันทยา
ชื่อนัทยา
อีเวนคิว
ทำให้รัชการรู้สึกว่าความแค้นนั้นเพิ่มมากขึ้น
ตะลึงจ้องมองหน้า อีนันทยาเมียชั่ว
เฮ้ย
หมดเวลาทำการแสดง
ยัง
อีฉัดมึงหาค่าตัวด้วยเวร นั่งลง
มีอะไรหรือเปล่า
เป็นอะไรท่าน
ไม่มีอะไรพระเจ้าค่ะ
ทุกคนนั่งลง
มองนันทยา คู่มัน ซึ่งเคยเป็นขวัญ ใจพี่ ดูสวยโก โซพี่ แม้20 ปี ได้ผ่าน ไม่เคยกรวดน้ำไป พี่ ทั้งที่พี่ ต้องการ
เมื่อเห็นหน้านันทยาความแค้นของรัชกาลก็เพิ่มมากขึ้น หาวิธีแก้แค้นทุกวิถีทางที่ทำได้
นั่นเอ่ยนันทยา ที่เกิดภาวะ วันวา เหมือนโดนจุดโฟกัส มาเห็น ท่านรัตติกา เหมือนเคยเห็น ที่ไหน ดูครับคล้ายครับคลาง ดูก็ไกล ไว้ชรา ยังพูดจา ห้าวหาญเห็นเขามอ ง จับจ้วงเข้าไปถึงดวงวิญญาณ
นันทยามีความรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้คุ้นๆแต่ก็ไม่คิดอะไรเพียงเรือมองหน้า
นันทยา
แล้วก็หายไปเก็บความรู้สึกเอาไว้
พระไทยกุ้มกัน มองรัติการ สายตาประสานเป็นสื่อ เราจะเสแสร้งแกล้งเท้าไข่สื่อ พอรู้ถึงสื่อ ประสาทเปรียบมดหนึ่งต้น มันทนตื่นเต้น เมื่อยามเทียนงามตา ทุกคนเข้าพักได้
กฤษดาสั่งให้ทุกคนเข้าพักแต่เก็บความรู้สึกที่เห็น
เชิญเพื่อน
ว่ามันมีอะไรผิดไป
เดี๋ยวเราจะตามไป
จากนันทยา
ข้าราชครู
รับเป็นเก้าฝ่าบาท
เห็นแล้วหรือไม่ไอ้ชายแปลกหน้าชื่อรัตการ
ใช่แล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
จับตาดูมันถ้ามันมีพิรุธสร้างความเดือดร้อน ฆ่ามันซะ
พระเป็นเก้ากฤษดาสั่งให้ทุกนั้นดูความเคลื่อนไหวของรัติการชายแปลกหน้าเอาไว้ ว่ามีเหตุการณ์อะไรและให้แจ้งโดยด่วน ถึงก็เป็นเรื่องราวดีเวนต่อไป บัลลังก์ผีสิงจากทีมงานลิเกซุปเปอร์ฮีโร่สองเทพบุตรสุดรักครับ ความทรงจำของรัติการและความแค้นเพิ่มมากขึ้น เมื่อเห็นหน้าเมียรักเมืองเปลี่ยนไป
บัลลังก์เก่าก็ไม่อยู่ แสดงว่าไอ้กฤษดา มันต้องสร้างบัลลังก์ซ้อนบัลลังก์ เห็นหน้าอีนันทยาแล้ว อยากจะเอามีดเถือเนื้อ ฉีกหนังมาเป็นชิ้นๆลูกมันสองคนแตกต่างกันโดยชัดเจน
ท่านราชครู
พระเจ้าค่ะ
ข้ามีความคิด ที่อยากจะถามราชครูหน่อย ในแผ่นดินนี้ ไม่มีใครหน้าไหนเลย ที่ปะดาบกับข้าพเจ้า แล้วชนะข้าพเจ้าได้ แต่เพียงราชครูมาเพียงชั่วครู่ ก็เอาชนะข้าพเจ้าในรังสรรค์ได้ ราชครู รู้ได้ยังไง
เก้าหม่อมฉันไม่ใช่คนเก่งอะไรหรอกพระเจ้าค่ะ ที่เก้าหม่อมฉันรู้เก้าหม่อมฉันเพียงสังเกตและก็รู้ว่าพระองค์เนี่ยมีจุดอ่อนที่ขาพับด้านขวาพระเจ้าค่ะ
ท่านราชครู เรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ข้าไม่เคยบอกใครแต่ราชครูดันรู้ ราชครูให้สัญญากับข้าได้ไหม ว่าเรื่องนี้ ราชครูจะไม่นำเรื่องนี้ไปบอกใครเด็ดขาด โดยเฉพาะสิงหานุวัตร ได้ไหมราชครู
ได้สิพระ
ราชครูรับปากกับข้าพเจ้าแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าหากเรื่องนี้ แพร่งพรายไปถึงหูของสิงหานุวัตร นั่นหมายถึง ราชครูกับข้านารังสรรค์ ก็อยู่ร่วมแผ่นดินกันไม่ได้ ใจไหมนะราชครู
น่ารังสรรค์ ก็ขอความช่วยเหลือในการห้ามบอกจุดอ่อนของตัวเอง
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งต้องมานั่นไงมาแล้ว
ท่านราชครู
พระเจ้าค่ะ
ข้ามีเรื่องสงสัย ตั้งแต่ข้าเติบโตมา ไม่เคยมีใครที่จะล้มเสด็จพี่ได้ ณรังสรรค์ได้แม้แต่สักคนเดียว ข้าอยากจะรู้ ว่าท่านเอาชนะเสด็จพี่ณรังสรรค์ได้เพราะอะไร
พระองค์รู้ไหมพระเจ้าค่ะ เมื่อสักครู่นี้องค์นรังสรรค์ก็เดินเข้ามาหาเก้ากระหม่อมฉัน
ฮะ
บอกว่าเก้ากระหม่อมฉันเนี่ยอย่าได้บอกจุดอ่อนให้กับพระองค์รู้ ถ้าหากว่าเก้ากระหม่อมฉันบอก เกรงว่าเก้ากระหม่อมฉันจะกลายเป็นนกสองหัวหรือปั่นให้พี่น้องทะเลาะกันนะสิพระเจ้าค่ะ
ท่านราชครูไม่บอกข้าไม่เป็นไร แต่ข้าคงต้องโดนคนประณามไปอีกนับร้อยนับพัน
พระองค์พระเจ้าค่ะ
ข้าสิงหานุวัฒน์เป็นเพียงแค่ลูกเมียน้อย สู้เสด็จพี่ณรังสรรค์ร้อยครั้งก็ไม่เคยชนะสักครั้ง ไม่เป็นไร ข้ายอมให้คนดูถูกได้ ถ้าไม่บอกไม่เป็นไรข้ากลับละ
ช้าก่อนองค์สิงหวัฒน์ กระหม่อมฉันทนไม่ได้หรอกพระเจ้าค่ะ ด้วยความตอแหลของพระองค์เก้ากระหม่อมฉัน
ตอแย ตอแยหรือเปล่า
ด้วยความที่กระหม่อมฉันเห็นใจพระองค์ เป็นลูกฝ่ายซ้ายมันน่าเนื้อต่ำใจ
ใช่
เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้ารัติการจะบอกก็ได้ ว่าจุดอ่อนของณรังสรรค์เนี่ยอยู่ตรงไหน จำให้ดี ถ้าอยากชนะณรังสรรค์ จงเตะที่ข้อพับด้านขวาพระองค์จะชนะเองพระเจ้าค่ะ
ขอบใจมากที่ราชครู ได้จำคำข้าไว้เถอะ ถ้าหากวันไหนที่ข้าเป็นใหญ่ ท่านก็จะได้ดีเช่นกัน
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ <laughs> นี่คือแผนการแรกที่ข้าพลาดอน ปั่นให้ลูกมันทะเลาะกันและหลังจากนี้คอยดูอะไรจะเกิดขึ้น
ความตั้งใจของรัติการนั้นเริ่มแผนที่หนึ่งขึ้นแล้วโดยการให้พี่น้องนั้นทะเลาะกันเอาเรื่องราวจะเป็นไงต่อไปครับท่านผู้ชมครับติดตามชมนะครับ บัลลังก์ผีสิงครับ ได้เอาประจำเรือมาพอดีครับ
ช่วงนี้ต้องระวังตัวด้วยนะเมืองเราคนมาเยอะ
หงุดหงิดจริงๆอกหักมาจากที่องค์หญิงธิดาเกวลีแต่ตอนนี้ หาเจอแล้ว
ไปคุยกับเขาสิ
มีตัวขัดแล้ว
คุยกับใครมาคนเดียว
คุยกับใครคะ คุยกับใครคะ
นี่ มาเนี่ยจะไปไหนกัน
เอ้าฉันเป็นคนเมืองนี้ฉันจะไปไหนก็เรื่องของฉันคุณจะไปไหน
ฉันน่ะเดินมา ผิดหวังมาจากความรักแต่วันนี้ที่มาน่ะ แอบมองเธออยู่ตั้งแต่ในพระราชวังแล้ว
นี่ ฉันมีแฟนแล้วแต่เพื่อนๆของฉันยังไม่มีเลือกก็ได้เลยว่าชอบคนไหน
แต่ละคน ไม่ขออยากได้เธอมาเป็นเมีย
นี่ทำไมพูดจาแบบนี้นะคะ
นะขอเป็นดาวร้ายในหัวใจเธอ เสน
ร้องเพลงอะไรกัน
อหน้าหน่อย รักเธอเกินร้อยไม่น้อยหน้า ใคร จะเป็นแค่ขวางคง และปกป้องคนไทยเอาไม่ยอมให้ใครมาเกี่ยวแม่คุณ
นี่คุณเพิ่งจะมาเมืองนี้ทำตัวแบบนี้
และขอเป็นดาวร้ายในหัวใจหล่อนไม่อยากนอนเคียงข้าง
เอาเกี่ยวเลยค่ะชุดเดียวกันนะชุดเดียวกัน
ของ นั้นช่าง อบอุ่น
ไปเลย
หากใครมาเกี่ยวละแกล้ง จะแทงให้คุณ
ทำตัวดีๆสิคะ
เชื่อไหมแม่คุณที่โหดกว่าใคร จะยอมไม่ยอม
ไม่ยอม
ไม่ยอม ตามล่ะ
เมื่อดาราวดีไม่ยอมก็ดาวประจำเมืองก็ปรำ
อะไร ช่วยด้วย
ก็เลยนั้นหนีไปอีกนะส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
ช่วยด้วย
ในขณะนั้นสิงหอนุวัฒน์นั้นก็เดินผ่านมาพอดี ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
เสียงใครกันเนี่ย
เร่งฝีเท้าตามเสียงร้องขอความช่วยเหลือไป
ไปไหน
ดาราวดี วิ่งหนี
หยุดนะ
เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง
อะไรเนี่ย
หยุดนะ เรามาดิ มึงอยู่ที่นี่นะ
ช่วยบอกฉันด้วยไปเถอะ
ไอ้ดาวประจำเมือง
ทำไม
มึงกล้าดียังไงมาไล่ปลุกปั้มคนภายในแผ่นดินกู วันนี้กูต้องสั่งสอนมึงซะบ้างถ้าปล่อยไว้มึงคงจะเคยตัว
ไม่อยากตายก็เข้ามา
การต่อสู้เพื่อปกป้องอิสรภาพของผู้หญิงคนหนึ่ง ดาวประจำเมืองสู้ไม่ได้ก็ถอยร่นไป เดี๋ยวจะเข้าเรื่องราวใหม่ต่อไปครับ